เออว่ะเราตายเละเทะเลยนี่หว่าใช่รอบที่แล้วเราตายแล้วเราไปตายอยู่จุดหมื่นกว่าบล็อก <laughs> ค่อยว่ากันเดี๋ยวไอ้เครื่องฮิวอ่ะมันอยู่แค่ตรงเนี้ยไหนว่ากดไปที่ quest ตรงเนี้ยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยโอ้โห นี่ได้รองเท้าแหละมันอยู่ที่ quest ถ้าเราฆ่ามอนไอ้ monster ไม่ใช่ดิโปเกมอนครบห้าตัวเราได้เลยเครื่องฮิวแค่นั้นแหละแต่เครื่อง พี ซี ไม่มีจากที่สังเกตดูแล้วเราต้องหาเอาเองเดี๋ยวเครื่อง พี ซี จะต้องลงหาของ warp เอ้ยไม่ใช่หาของ warp หาของ craft ในนรกซึ่งมันเยอะมากๆอ่ะแล้วก็มีคนเตือนว่าแบบเอยเนี่ยลืมจะเรียกว่าไงลืมพัฒนาร่างเอาจริงไม่รู้เนี่ยว่าแบบตัวเราอ่ะมันพัฒนามันเวลสามสิบแต่เมื่อไหร่อ่ะอย่าบอกนะว่าแค่แบบไม่จำเป็นต้องสู้อ่ะแค่ขอค่าไอ้จับบอลพวกเนี้ยปาบอลไปอ่ะทุกอย่างก็เวลขึ้นแล้วเพราะว่าไม่ได้สู้เลยนะเวลสามสองนี่คือไม่ได้สู้เลยแค่นั่งปาบอลไปเรื่อยๆเนี่ยจนจับพวกวัวด้านซ้ายมาเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะสี่ห้าหกตัวได้แหละอยู่ใน พี ซี อีกซึ่งไม่ได้มี พี ซี ตอนเนี้ยเอาออกมาไม่ได้มาถึงปัจจุบันดีกว่ารอบที่เราเราตายซึ่งตายประมาณหมื่นกว่าบล็อกเพราะฉะนั้นไปกู้ของก่อนดีกว่าไปลายไปลายเอ๊ะอุปกรณ์ diamond ให้ครบเลยก็ได้นะอืมตอนหลังก็ประมาณนี้ไปเดินทางโอ้โห หนึ่งหมื่นบล็อกใช่ไหมถูกทางไหมมัน bug ตายอ่ะเสียดายมากเลยแล้วคือก็ warp กลับไม่ได้ที่จริงเราจะเปิดโหมดไฟล์บินไปเลยก็ได้นะแต่มันจะขี้โกงเกินไม่เอาดีกว่าไหนๆก็อย่างนี้แล้วเราก็พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วกันเราเดินทางไปครั้งสุดท้ายเลยแล้วกันหลังจากนี้จะไม่เห็นเราเดินทางอีกใช่เหรอวะครั้งสุดท้ายก็ต้องเดินทางอยู่ดีปะ <laughs> เราต้องจับเทพอะในหลาย biome อะ เออเนาะฉันขออัญเชิญพวกแก ออกมาให้หมดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันมีคนมาทำร้ายฉันสิ่งที่พวกนายต้องทำมันง่ายมาก ฟัดมันซะ แค่นี้แหละไหนลองดูสิผลประกอบการลุมมัน ลุม โอ้ยเจ๋ง ไปตีแรงมากนะบอกแค่นี้ดีกว่าโปเกมอนเราตีแรงมากนะไม่ใช่เล่นๆเลยนะหมื่นบล็อกแล้วบินได้ไหมเราควรครับเรือไอ้มันมีเครื่องบินพูดแค่นี้ดีกว่ามันมีเครื่องบินเราควรครับเครื่องบินไหมมันเดินทางไกลมากเลยนะไม่ใช่เล่นๆเลยนะเราเปลี่ยนแผนดีกว่าเราไปครับบินเครื่องบินดีกว่าแล้วก็บินกลับง่ายกว่าเยอะไปกลับครับเครื่องบินดีกว่าแล้วอย่าเดินทางเลยหนึ่งหมื่นบล็อกนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันเป็นเรื่องที่แบบเสียเวลาหลายวันอยู่แล้วจะบอกอย่างหนึ่งก็คือไอ้สร้างโลกมาศึกษาเองอ่ะมีอยู่สองโลกซึ่งมีโลกหนึ่งสี่วันโลกหนึ่งห้าวันจะบอกว่าเทพเกิดทั้งสองโลกเลยในใช้เวลาประมาณสี่ถึงห้าวันแล้วโลกนี้เล่นไปทั้งหมดยี่สิบแปดวันเทพกับชายนี่ยังไม่เกิดแม้แต่แอะเดียวไม้ผสมกันได้ไหมผสมกันได้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ผสมกันได้ขอบคุณมากๆโอเคมาถึงขั้นตอนการคราฟแล้วหนึ่งสองสามมีพัดลมพัดตรงนี้อันนี้แยกมาตรงนี้อันนี้แยกตรงนี้เยี่ยมเอาล่ะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายลองดูว่ามันใช่ที่บินไหมแล้วมันลงไงคำถาม บิน บินแล้วเข้า บิน เมื่อกี้มันให้กดอะไรสักอย่างพระเจ้า เชื้อเพลิงเหรอ เชื้อเพลิงเอาแค่ถ่านได้ไหม ถ่านทุกอย่างจบเลยแต่ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้มาว่ะแค่ศึกษามาว่ามันมันบินได้อะ <laughs> แต่ไม่ได้ศึกษาวิธีการใช้งาน บิน พระเจ้าได้แล้วขอบคุณมากๆตามเซนส์มันก็ใช้ได้อยู่แล้วโอเคที่เหลืออย่างเดียวถ่านสิบเอ็ดก้อนไม่พอแน่เลยว่ะเหมาหมดเหมาหมดเหมาหมดไม่รู้แหละเราออกเดินทางสักทีถึงเวลาแล้วแต่ที่รอมันนานถ่านคุงจะหมดกลางทางก็พอไปแล้ว ถึงเวลาบิน มันเครื่องร่อนหรือเครื่องบินลองดูแป๊บนึงนะมันคือเครื่องร่อนใช่ไหม <laughs> หรือว่าเรากดบินไม่เป็นวะ <laughs> ไม่รู้แหละ วันนี้เลยถ้ามันถ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องร่อนหรือเครื่องบินก็ตามแหละเราจะต่อบล็อกขึ้นสูงๆแล้วก็ปล่อยให้มันบินไปดีกว่าเออใช่อย่างนั้นดีกว่ามันมันถึงจุดนี้แล้วเหรอวะเนี่ยแต่มันต้องมีวิธีบินแน่เลยแต่แค่เรายังแบบไม่รู้ไงโอเคประมาณนี้พอมันถึงเวลาที่เราจะบินข้ามทวีปแล้ววะไปเลย ถึงเวลาแล้ว ไงอุ้ยบินได้ โอเคเท่านี้แหละ จริงมันที่จริงมันควรจะบินได้เองโดยไม่ต้องอะไรปะวะแป๊บนึงนะขอลองกดอะไรมั่วแป๊บนึงจะตกนะ ไม่ตกว่ะ แล้วมันลงไงอ่ะ เออว่ะโอ้โห โอ้แค่กด W กับ S ขึ้นขึ้นลงลง ถ้างั้นก็หมายความว่า ขอลองแป๊บนึงนะ อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราลงแบบแปลกๆมันจะมันจะพังปะวะ โอ้ยหนอมือใหม่มากเลือดเหลือสุดครึ่งอ่ะมาถึงเวลาแล้วปะการเดินทางของเราไปถึงเวลาของหนุ่มแล้วบินขึ้นไปเลยบิน บิน บิน ทำไมตอนแรกยังโอ้นี่ไงไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวโอ้มือใหม่หัดขับ <laughs> ไปบินขึ้นไปข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบน มาแล้วบอกเลยว่าเรียนรู้ขึ้นทุกวัน ทำไมมันบินได้แค่เนี้ย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อต้องต้องให้มันเบี่ยงอย่างนี้ก่อนให้มันบินไปข้างหน้าแล้วก็เบี่ยงขึ้น ชุบ โอ้โห น้ำมันไม่พอแน่ ดูจากทรงแล้ว น้ำมันไม่พอ อือ เราไปนู่นดีกว่าวะ เราเลิกสนใจทุกอย่างเราไปนู่นดีที่สุดแล้วเราไม่มีถ่านเลยป่ะไปเมืองลอยฟ้าเข้าว่ากันนะทำไมมันทุลักทุเลเหลือเกินวะ <laughs> การการขี่เครื่องบินเนี่ย มันต้องติดตั้งเครื่องอะไรแน่ๆเลยก็ว่ากันหนอด้วยเดียวเลย อืมแสดงว่า modpack ที่เราลงมันติด ใช่ ลงมาแล้วสวัสดีทุกคนชแวบลงไงอะลงนี่ มานี่เลยเออ เอ้ยจั่วอุ้ยเดี๋ยวนัดเดียวนัดเดียวเราตาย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 เลยเลือดเหลือแค่หนึ่งหัวใจไม่งั้นแล้วก็เรากลับบ้านเก่าแน่ๆหยุด โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคฉันมาแล้วมีเครื่อง พี ซี ไหมมีเราไม่ต้อง craft เครื่อง พี ซี แล้ว <laughs> เครื่องฮิวก็ไม่ต้อง craft เรื่องนั้นแหละ <laughs> จบสิ้นทุกอย่าง ไปเราแค่เอาของเราแล้วก็เริ่มจับโปเกมอนได้เลยทุกอย่างมันจบแล้วว่าแต่ เนิร์ดจอยไม่มีอะไรขายหรืออะไรสักอย่างเหรออุ้ยมีดิ นู่นไงอันเราล่ะในขายอะไรบ้างอะให้มาเราขายใช่ไหมอืมในบรรดาของที่มีประโยชน์ที่สุดเลยนะบอลเราหาเองได้ไอ้นี่ไม่จำเป็นโคตรเปลืองอันเนี้ยคุ้มสุดแล้ว จริงเดินทาง ไป เหินฟ้า แค่บินขึ้นทีนิดเออเนี่ยอย่าเหขึ้นเยอะเหขึ้นทีละนิดจะพอ ถ้าเหเยอะมันจะดับ ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันเหอีกเหอีกโอเค เยี่ยม สบายสบาย เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้วสำหรับเครื่องบินนี้แล้วที่เหลือทำอะไรได้อะ นั่งศึกษาของรอแล้วกันเนาะเออจริงเดี๋ยวเราให้มันบินสูงเท่าที่สูงได้หน่อยเอ้ยอันนี้ยิม ใช่เราลงยิมมาเพิ่มด้วย เดี๋ยวเราค่อยมาแล้วกันนะ ตรงนั้นก็ทรายแดงตรงนี้ก็ทรายแดง เราแวะก่อนไหมทรายแดงที่นี่ถ้ามีถ้ำเราก็แวะได้นะ ถ้ามีถ้ำดีๆอ่ะ เออลองลงแวะหน่อยดีกว่า แวะแวะแวะหน่อยมีหมู่บ้านด้วยใช่ไหมมีเวโตนแน่ๆเลยลงจอดลงจอดเราลองขุดทองสักหน่อยดีกว่า เอออายจอดจอดจอดโอเคเยี่ยมหลังจากนี้เราเดินเองดีกว่าแล้วก็สำรวจไปตามทางด้วยอันนี้ยิมไฟชัวร์ปาบดูจากโมเฮงแล้วอืมมีของอะไรให้ลุ้นไหม ไม่มีเลยฮะที่นี่เราลงมาเพื่อหา waystone นะหลักๆแต่มันจะไม่มี waystone ให้เราจริงๆหรอไม่มีจริงฮะ <gasps> เอา set home เลย ตายแย่แล้วเราเจอตัวอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่ง โปเกมอนเราสู้ได้ มันตายเองวะมันตีโปเกมอนเราขนาดนั้นน่ะ อืมไปโปเกมอนตามล่ามัน ตามล่ามัน ไม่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 ตามล่ามันสิทุบมัน ควิดมัน เอา อยู่ดีก็ fight บอสเฉยเลยตายแล้วโอเคเยี่ยม <laughs> อยู่ดีก็ fight บอสเฉยเลย โอ้แต่เลือดโปเกมอนเราแบบเป็นล้านน่ะ ซึ่งตายไปตัวหนึ่งว่ะแย่แล้ว สบายสบายบ้านไหม อืม ตรงนี้เป็นลาวาไปแล้วกัน เก็บไว้ มันมีอะไรแปลกไปหมดเลยฮะ ด้านขวาก็แปลก ด้านซ้ายก็แปลก ตรงนู้นก็แปลก ดูไงก็น่าจะเป็น dungeon อะแน่ๆเลย โอเค dungeon นี้ คุ้นตามากๆ เคยมีประสบการณ์มาก่อน ทิ้งไว้ก่อน แล้วเราไปตายตรงนั้นได้ยังไงวะนะ มันขึ้นไป bug ตายได้ยังไงปัญหา ตอนแรกนึกว่า bug ใต้ดิน ที่นี่เราอาจจะขุดแร่สักหน่อยก็ได้ก่อนไปลง dungeon มีทางเข้าถ้ำเยอะแยะเลย คาดว่าน่าจะมีทองให้เรา แล้วเราตายอยู่ข้างบนนั้น ตายยังไง <laughs> ขึ้นไปตายยังไงก่อน ปิ้ง โอเค ของเต็มตัวอีกข้างหนึ่ง แล้วลืมไปแล้วด้วยเนี่ย หน้าตาของเรามีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> ลืมหมดแล้วจริง อืม มีประมาณนี้สินะ เราขุดทองพวกนี้ก่อนดีกว่าแถวเนี้ยขุดให้หมดก่อนก็ไปที่อื่น ไม่มี ไม่มีทอง ไม่มีทองเลย เราอยากได้ถ้ำที่มันแบบตรงๆอ่ะ ไม่เห็นมี ไม่มี ไม่มีทองเลย เราจะขุดทองไปเอาเอา Ultra Ball สักประมาณ หนึ่งพัน ลูก นั่นแหละเป้าหมายของเรา เอา copper ไปด้วยเลย เพราะว่าเราต้องการบอลแดงเหมือนกัน ถ้าบอลทองมันน้อยเกินไป ทองชุดหนึ่งก็น่าจะพอแล้วมั้ยแล้วก็ไปลง dungeon อืม ใน dungeon นั้นให้แร่เยอะเหมือนกัน แต่จำได้ว่าให้เหล็ก ให้สมุด enchant ยังไงต้องลงอยู่ดี ไปเลยก็ได้นะ คิดว่าไม่น่ามีแล้วอะทอง แต่มีเหลือเยอะแหละ ถ้าสังเกตดีๆมีเยอะแหละ เอาล่ะ dungeon นี้แหละทำให้เราตาย แต่เราต้องเรียกพวกออกมา มีตัวอะไรบ้างต้องเรียกออกมาให้หมดเลย ตรงไหนว่าทางขึ้น นี่ใช่ปะ นี่ไง ลุย เคลียร์ตัวแล้ว มันตีแรง เตะธนูออกมาให้หมด โดน บอกเลย แกพลาดแล้ว โดน โดน อีกตัวหนึ่งนุ่ม โอ้โห เรียบร้อย โอ้ ข้างบนนี้ เห็นศพเรา อ๋อ นี่ไง เอามา อืม สับหนึ่งที สับสองที เรียบร้อย เช็ค ง่ายๆไปวะ ชิวๆ เฮ้ย ข้างบนมีอีกไหม ไม่มีแล้ว เอ้ย ทำไมมันยังเหลืออีกล่ะ เรียบร้อย ได้ละ ของกลับคืนมา หมดยังอ่ะ หมดแล้วไง อืม มันหายหมดแล้ว อะไรแบบข้างล่างนี้คือ dungeon ไป ลุย หนึ่งที สองที เช็ค เฮ้ย ที่นี่ไม่เคยเห็น โอ้โห มันเชื่อมถ้ำเชื่อม dungeon เลยนี่ว่า โอเค dungeon มันเชื่อมกัน แล้วค่อยเคลียร์ นี่แน่ ทุบหน้ามัน โชว์หน้ามันออกเข้ามา สับหนึ่ง สับสอง สองทีตาย วัวลุย ขุดฟินมัน โอ้ย สองตัวเนี่ย สวย โอเค เคลียร์ แล้วในนี้มันคือห้องอะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นสภาพงี้ โอ้โห ตับ โอเค สวย ตายคู่ มันนี้มันคือห้องอะไร ทำไม dungeon มันซ้อน dungeon อย่างงี้ล่ะ น่าจะมีของว่า นี่ไงของ แล้วข้างล่างนี้มันคืออะไรเนี่ย ลองลงไปดูหน่อยก็ได้กัน ไหนดูซิ มีอะไร dungeon ที่เนี่ย เราควรเคลียร์ dungeon ที่นี่ไหม หาไปดีดีกว่า มันก็ควรเคลียร์แหละ แต่มันแทบไม่ได้ของอะไรดีๆแล้วตอนเนี้ยที่รู้อะ ที่นี่มันส่วนใหญ่เป็น อืม ไปเลย ที่นี่ไม่จำเป็นละ เสียเวลาเยอะเกินไปด้วย โอเค เราเหลือแต่แถบนู้นแหละ ที่เราลุยได้ ฟันหนึ่งที ฟันสองที สวย ขอเชิญโปเกมอนออกมา ให้มาช่วยเรา ไม่งั้นแล้วก็เราจะลำบากเอา เรียบร้อย โปเกมอนเคลียร์หมด สวยงามมากๆ สุดยอดสุดๆ โปเกมอน เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เยอะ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 มาก เยอะมาก เยอะมาก ไปเลย โปเกมอน จัดการมัน เหลือไหม ไม่เหลือแล้ว เยี่ยม สุดๆ อุ้ย เหลืออีก สวยงามโปเกมอนทันใจที่เหลือก็น่าจะเคลียร์ละอืม ที่นี่เคลียร์หมดละเดี๋ยวนั่ง loot ของ loot ห้องทุกห้องก็พอละเฮ้ยยังไม่เคลียร์นี่แน่อู้หูโดนไปหัวน้อยลุย ลุยเลยลุยเลยทุกตัว ปิดมันสู้มันให้หมดเยี่ยมมากๆโอเคเรากลับบ้านมาซึ่งเราต้องเดินทางต่อจริงๆนะเนี่ยเพราะว่าถ้าแค่แบบแร่แค่นี้ที่เราได้มาเนี่ยมันไม่พอจริงเราต้องไปขุดพวกทองเพิ่มดีกว่าต้องไปหาทรายแดงต่อไปนั่งขุดทองเพิ่มจากทรายแดงเก่าแหละเราลงถ้ำนี้ดีกว่ายาวๆเลยชึบหา lapis หาทองหาแร่นู่นแร่นี่แร่นั่นกลับคืนมามองซ้ายมองขวาหาสิ่งที่เรียกว่า lapis เท่านั้นซึ่งมันมืดมากๆถ้ามันดูแปลกๆนะเหมือนจะเป็น dungeon อะไรสักอย่างซึ่งไม่มีหรอก lapis ดูนายนั่น dungeon เฉยเลยไม่รู้แหละมันมาถึงขนาดนี้แล้วป่ะเราทำอะไรไม่ได้แล้วป่ะไม่รู้ ไม่รู้ทั้งนั้นวิ่งหา lapis อย่างเดียวน่าจะได้ตายเนี่ยดูจากทรงแล้วไม่น่ารอด เราบูขนาดเนี้ย ไปวิ่งกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวสิ้นแห่ สิ้นแห่จริงสิ้นแห่จริง วิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้าน บ้านอยู่ไหนอะ อันนี้เพชร มีเตียงไหมมีเตียงโอเคไม่สนใจละอยู่ที่นี่แหละมาพร้อมอุ้ยแอปเปิลทองมีเพชรอีกโอเคที่นี่อยู่ยาวๆบู๊ยาวๆไม่สนใจทั้งนั้นโอ้เพชรเยอะมากๆเพชรเยอะมากๆขออัญเชิญ เตรียมสู้เลย ตั้งการ์ดพร้อม พร้อมสู้มากๆพร้อม สู้ เรียบร้อยเรียกออกมาหมดแล้วไม่ออกมานี่ เจ้าวัว <laughs> โยนลงลาวาว่าได้เฮกมากๆอืมปั่นหน้ามัน จบขุดไม่สนใจเราต้องการเพชร lapis สองอย่างเราต้องการเซตที่ขุดแบบมหาศาลอะขอที่ขุดแบบโหดๆในนี้มีรางรถไฟช่างมันในนี้มีกล่องกล่องปลอม แล้วมันระเบิดเตียงไปด้วยทำไมพวกแกไม่ฆ่า creeper จะถามแค่นี้ดีกว่า เอามา ในเตียงอะเตียงมันระเบิดไปกับพวกนั้นด้วยเหรอระเบิดไปด้วยวะไม่สนใจมีอะไรคุ้มกันฉันด้วยฉันจะขุดพวกแร่รอ lapis ที่ <gasps> จริง lapis เราพอแล้วแค่นี้ดีกว่า lapis เราพอแล้วภารกิจเราสำเร็จแล้วแต่เราจะจะเดินทางต่อเพราะเราต้องการแร่มากกว่านี้ข้างล่างนี่คืออะไรกันลงลึกไปอีกได้เหรอเออไม่ได้ลงไปเรื่อยๆเลยแล้วกันอยู่ได้ก็อยู่ดีๆก็ได้ achievement แปลกๆวิ วิ แร่นี้ดีมากโอ้โห ที่ขุดนี้มันดีกว่า diamond อีกใช่ไหมแป๊บนึงขอเทียบ stat ก่อนดีกว่า diamond อีกนี่มัน biome นี้แร่มันดีกว่า diamond แน่ๆเพราะฉะนั้นไปเดินทางขุดยาวๆโอ้ถ้ำมันใหญ่มากบอกแค่นี้เลยดีกว่า diamond ก็มีสำรวจอีกยาวๆแล้วไป enchant ชุดเกราะครบเซตอืม เอาล่ะนะต้องแยกของก่อนว่ะเก็บให้หมดก่อนเลยถอดสมองเก็บให้หมดเก็บไปเก็บไปเก็บไปเราต้อง craft เตามหาศาลง่ายๆไม่ยากที่ปั๊มลาวาง่ายมากๆอ่ะเวอร์ชัน basic สุดๆอ่ะหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยห้าเฮ้ยอะไรคือเราวางแล้วมันไม่เสียอ๋อมันเพิ่มเองโถยนึกว่าวางแล้วไม่เสีย <laughs> มันจะขี้โกงเกินไปละที่เหลือก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอแร่พวกนี้คือแร่แบบระดับเกรดแบบพรีเมียมอ่ะพรีเมียมมากๆอ่ะแร่เกรดพวกเนี้ยพรีเมียมสุดๆอ่ะ craft ชุดแดงให้หมด พอปะวะลองพอดีเด้เลยยี่สิบเจ็ดก้อนโอ้ย เท่โคตรๆเดี๋ยวค่อย enchant ไม่ต้องเดี๋ยวค่อยหรอกเดี๋ยว enchant เลยเนี่ยสบายๆมากๆ แล้วก็อุปกรณ์อุปกรณ์ก็ต้อง enchant อีกครบเซตเหมือนกัน ดาบก็ต้อง enchant อีกเนี่ยชุดก่อนเนี้ยก็เป็น enchant ทั้งหมด รวมไปถึงที่ขุด netherite เวอร์ชันสีเขียว enchant ครบเซตเหมือนกัน แล้วต้องหาดีที่สุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรา เอ เอฟ เค ที่นี่ยาวๆ และกระเป๋า มีโอกาสสูงมากที่จะ drop หลังจาก เอ เอฟ เค ที่นี่ก็นั่ง เอ เอฟ เค ไปยาวๆ อืม เออว่ะ จริงๆ หลังจากนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะเดี๋ยวขอลงไป เอ เอฟ เค นอกรอบดีกว่า จริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ามา enchant ให้ดู แต่ตอนนี้เรา เอ เอฟ เค นอกรอบดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้ว นอกจากนี้เทพก็คงจะไม่เกิดด้วยถ้าลงไลฟ์ไปเนี่ย เอาแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวสักเวล ห้าสิบหกสิบประมาณนั้น เดี๋ยวค่อยมาต่อรอบหน้าเดี๋ยว enchant ให้ดู แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรจริงนอกจาก เอ เอฟ เค